JD Perfume Gold in the Dark สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์คนไทยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่นะครับ กับกลิ่นที่มีชื่อว่า Gold in the Dark นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมซื้อมาเองเลยนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวแบบจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองล้วนๆทั้งหมดเลยด้วยกันเลยนะครับ ก็ตัวขวดเนี่ยผมชอบตั้งแต่ตัวขวดของเขาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันอาจจะตัวขวดมันอาจจะรูปลักษณ์เหมือนกับน้ำหอมแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เรารู้จักกันแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ในตัวของสีของขวด แล้วก็ตัวสีทองกับสีดำเนี่ยมันตัดได้ดีมากๆครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะแบบ ผมว่ามันดูมินิมอลอ่ะ แล้วก็มีความเป็น modern มีความ mysterious ในตัวของขวด แล้วก็ตัวสีที่เขาเล่นมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวฝาก็เป็นฝาพลาสติกปกตินะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็สามารถปิดได้พอดีก็สามารถหยิบออกจากฝาได้เลยครับ ถือจากฝาได้ แล้วก็ตัวขวดของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับวงกลมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ดูมีความเท่ดีนะครับ มีความเท่ มีความพกพาง่ายดี ผมก็ชอบตรงนี้ของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล่องก็จะเป็นตัวกล่องที่เหมือนคล้ายๆกับ designer brand ทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพิเศษหน่อยข้างในคือผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดดีนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขาจะตอนปิดนะครับ เขาก็จะปิดไว้ตรงฝานะครับ เพื่อไม่ให้ตัวกล่องเนี่ย ตัวน้ำหอมข้างในเนี่ยมันเคลื่อนออกมาใช่ไหมซึ่งตัวนี้มันจะปิดกับตัวฝาได้พอดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขนส่งหรือว่าเวลาที่เราเอาน้ำหอมใส่กล่องไว้แล้วเราแบบหยิบไปไหนมาไหน หรือว่าเราพกมันไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหอมในกล่องเนี่ยมันอยู่กับที่ได้ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ใส่ใจรายละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ปริมาณ 30 มิลนะครับเป็น Eau de Parfum นะครับ ในเรื่องของโน้ตเนี่ยผมไปดูใน Facebook Page ของเขาหรือว่า Instagram ของเขาเองก็ตามเนี่ยผมยังไม่เห็นนะว่าเขาพูดเรื่องโน้ตไหมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะรีวิวตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองโดยตรง แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกันในเรื่องของตัวกลิ่น ในเรื่องของตัว performance แล้วก็ในเรื่องของวาระโอกาสที่ใช้กับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้นะครับ สเปรย์ค่อนข้างดีเลยครับ สเปรย์ดีมากๆนะ โอเค ตัวกลิ่นอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความ citrus นะครับ มันมีความ fruity มากๆ มีความเท่ มีความ masculine มีความ modern ไม่ได้ dark เท่ากับตัวขวดของเขา หรือว่าความเป็น Gold in the Dark อะไรเงี้ย ผมตอนแรกผม expect ว่ามันจะมีความ woody note มันน่าจะมีความหนักแน่น มันน่าจะมีความเป็นกลิ่นที่ทึบ กลิ่นที่ dark กลิ่นที่ mysterious มากกว่านี้ แต่ว่าผมรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความเป็น DNA ของกลิ่นที่น่าจะคนน่าจะชอบง่ายมากๆ คนน่าจะใช้กันเยอะ คนน่าจะชอบง่ายๆ มากๆเลยครับ เพราะว่าตัวกลิ่นเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายสถานการณ์เหมือนกันนะครับ เป็นกลิ่น fruity เป็นกลิ่น citrus ที่ผมรู้สึกว่ามีความหอมหวาน มีความละมุน มีความเซ็กซี่ มีความ masculine มากๆนะครับจากตัวกลิ่นตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของความติดทนนาน performance อะไรหลายๆอย่างของเขาเนี่ยการติดทนนานยอมรับตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่ได้ติดทนนานมากบนผิวผมนะผมให้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับสามารถพกขวดแบบนี้เนี่ยไปฉีดระหว่างวันได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานช่วงกลางวันเนี่ยแล้วถ้ากลิ่นช่วงบ่ายมันหายไปเนี่ยคุณก็สามารถฉีดเพิ่มได้นะครับฉีดเติมเข้าไปได้ แต่ว่าในเรื่องการกระจายตัวบนผิวของผมเนี่ยผมได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงเองนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าในเรื่องของราคาอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันก็พอรับได้อยู่ แต่ว่าถ้าเรา expect ในเรื่องของเป็น Eau de Parfum เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะ push ออกมาได้มากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าในเรื่องของทั้งราคาในเรื่องของทั้งตัวกล่องตัว packaging ต่างๆผมรู้สึกว่ามันรับได้พอสมควรกับ performance แบบนี้แล้วก็ราคาแบบนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าผมได้มาในช่วงโปรโมชั่น 11 11 นะครับก็ผมได้มาในราคา 495 บาทนะครับจากราคาเต็ม 590 บาท ซึ่งถ้าเราดูจากราคาเต็มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่านะกับน้ำหอม 30 มิลเป็น Eau de Parfum ด้วยแล้วกลิ่นผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่คุณภาพมากๆนะครับไม่มีสารเคมีไม่รู้สึกมีแอลกอฮอล์ที่แบบบาดจมูกเลยตั้งแต่ช่วงสเปรย์แรกๆเนี่ยผมไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะคุณภาพ แต่ว่า performance ก็ตามราคาแต่ว่าอาจจะมีแบบนิดนึงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วนะครับกับตัวกลิ่นตัวนี้นะครับในเรื่องของวาระโอกาสกันบ้างแล้วกัน การทำงานในช่วงกลางวันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มาก ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเซ็กซี่ แต่ว่าเมื่อผ่านไปแบบชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันก็จะเริ่มจางลงแล้วใช่ไหมครับผมว่าจุดนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยมีความ versatile มากๆคุณก็สามารถฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานได้โดยที่มันไม่รบกวนคนอื่นมากจนเกินไป น้ำหอมที่เซ็กซี่น้ำหอมที่แบบสาย party boy สายเที่ยวกลางคืนหลายๆกลิ่นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยฉีดกับมันจะไม่ค่อย match กับน้ำหอมที่คุณจะฉีดไปทำงานสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆในการฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานเพราะว่าเหตุผลที่บอกไปเมื่อกี้นะครับน้ำหอมกลิ่นเนี้ยประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นมันก็จะเริ่มจางลงแล้วเพราะฉะนั้นมันจะแบบไม่ได้เตะจมูกใครจนเกินไปหรือแบบมันจะแบบไม่ได้รบกวนคนรอบข้างคุณมากจนเกินไปนะครับก็ยังสามารถใช้ในที่ทำงานหรือว่าฉีดไปเรียนได้อยู่นะครับในเรื่องของการฉีดไปเดทผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆหรือว่า Netflix and Chill อยู่ที่บ้านอยู่กับแฟน2ต่อ2เนี่ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆส่วนน้ำหอมที่คุณจะสามารถฉีดไปเที่ยวกลางคืนได้เนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยไม่ตอบโจทย์เลย แบบไปเที่ยวกลางคืนไปร้านเหล้าไปตื้อไปสังสรรค์อะไรเงี้ยหรือว่าไปที่ที่น้ำหอมเนี่ยมันต้องการที่แบบตะโกนออกไปหรือว่า push ออกไปให้ทุกคนในผับหรือว่าทุกคนในร้านนั้นเนี่ยได้กลิ่นน้ำหอมของคุณเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ฟุ้งขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปการกระจายตัวบนผิวผมอะผมได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเองนะมันก็แบบไม่ได้เป็นการกระจายตัวที่ดีอะไรมากขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าในการฉีดไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการไปเดทในช่วงกลางคืนหรือว่าต้องการไปงานพิธีการงาน formal หรือว่างานสังสรรค์กับเพื่อนที่แบบชิลๆไม่ได้อะไรมากอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์แบบนั้นมากกว่าการจะไปเที่ยวกลางคืนที่แบบ อย่างตัว Versace Eros หรือว่า YSL EDP หรือว่ากลิ่นอื่นที่มันจะแบบมีความตะโกน มีความเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ตอนแรกที่ผมดมอ่ะผมยังนึกไม่ออกนะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันเหมือนกับกลิ่นอะไร แต่ว่าพอได้ดองไปดองมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ Jean Paul Gaultier Ultra Male ซึ่งมันเป็นเหมือน Ultra Male ที่มีความเซ็กซี่น้อยลงมา แล้วก็มีความ masculine มีความทางการขึ้นมาหน่อย ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปของผมเนี่ยหรือว่าถ้าใครได้ติดตามผมมาเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะรู้ได้เลยว่าผมอ่ะเป็นคนที่ชอบ Jean Paul Gaultier Ultra Male มากๆ แต่ว่าชอบในช่วงต้นของมันนะ ชอบในช่วง top note ของมันมากๆครับ แต่ว่าในช่วงของ base note อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่ด้วยความที่กลิ่นมันไม่เข้ากับเคมีผมสักเท่าไหร่ครับ มันก็จะเป็นกลิ่นที่สาบๆเป็นกลิ่น woody note ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามีความคล้ายกับ Ultra Male แต่ผมชอบกลิ่นนี้มากกว่าด้วยความที่ top note ของเขาอาจจะแบบไม่ได้เด่นไม่ได้ตะโกนเท่ากับตัว Ultra Male แต่ผมรู้สึกว่าโดยรวมของเขาอะผมมองว่ากลิ่นเนี้ยในเรื่องของกลิ่นนะผมชอบกลิ่นนี้มากกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายเที่ยวกลางคืนอย่างที่บอกไปแล้วว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์กับกลิ่นนี้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์อยู่ที่จำนวนสเปรย์ของคุณนะครับอยู่ที่วาระโอกาสที่คุณจะใช้ไปกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับก็สามารถเอาไปเลือกใช้เอาไป match กับการแต่งตัวการใช้งานในวาระโอกาสของคุณได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอม JD Perfume นะครับ Gold in the Dark นะครับก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่าทุกคนได้ลองกลิ่นนี้แล้วหรือยังนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนลองกลิ่นนี้ดูนะเพราะว่าราคาเขาก็ไม่ได้แพงอะไรมากขนาดนั้นนะครับก็สามารถไปติดตามทั้ง Facebook Page ได้นะครับแล้วก็มี Instagram ของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรง description ด้านล่างแล้วสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Got you thinking like that, boy.